ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะสีเหลืองนะหิวมะม่วงเลย
ก่อน
ค่ะ
แต่เราจะไปพบกับพระเอกลิเกคนหนึ่งล่าสุดลูกสาวเขาจ้า เปิดตัวแฟน
ว้าย
คุณพ่อจะว่าอย่างไร
ความรักเป็นสิ่งที่ดีนะแต่อาจจะไม่ดีกับพ่อเขา
ไปพบกับเขากันค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะแขกรับเชิญของเราคนนี้นะคะต้องบอกมาอัปเดตกันหน่อยเพราะว่าลูกสาวล่าสุดเปิดตัวแฟน คนเป็นพ่อเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างไปคุยกันเลยค่ะ ขอต้อนรับพี่เอไชยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชมพู่ครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ครับ
ในฐานะคนเป็นพ่อ
เปิดมาซะใจแวบเชียว
เอาต้องอัปเดตนิดนึงห่วงลูกหรือเปล่า
จริงๆมันเลยวัยห่วงแล้วครับผู้เพราะว่าเขาโต
ค่ะ
เหมือนแบบเขาเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วทั้งหน้าที่การงานทั้งอายุอานาม
ค่ะ
นะครับแต่แป้งเนี่ยพี่เอชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งคือเขาไม่เคยนอกลู่นอกทาง
ไม่เกเร
ไม่เกเรเลยแป้งเนี่ยจะสังเกตได้อย่างหนึ่งครับไปกองละครก็เหมือนกันมาเล่นละครช่องเราก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็รัก
มีแต่คนชมพี่เอ
จริงๆครับ เขานั่นแหละ
เขาวางตัวดีตลอดดังนั้นถ้าเขาจะมีแฟนคนเป็นพ่อไม่ห่วง
ไม่ห่วงแล้วลูกไม่ห่วงแล้วจริงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยอ่ะที่พี่ชื่นใจเพราะอะไรรู้ป่ะเขาฟังคำพ่อคำแม่ พ่อจ๋าหนูขออนุญาตนะนู่นนี่นั่นทุกครั้งไป
ค่ะ
ไปเถอะลูกไปเถอะได้ไม่เป็นไรลูกเพราะว่าโตแล้ว
โอเคสบายใจเคยเจอกันหรือยัง
เจอแล้ว
โอเคไหมพี่เอ
โอเคนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะเราอ่ะมาตอนนั้นที่เขามาเนี่ยนะครับจะว่าเป็น10 ปีแล้วก็ว่าได้นะเขามาเนี่ยนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขามาในงานวันไหว้ครู
อ๋อ ค่ะ
เราก็คิดว่าไอ้แป้งอ่ะชวนเพื่อนที่มหาลัยมา
เอา
ก็มากันหลายคนวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกเอออ๋ออยู่ในกลุ่มนี้เหรอลูก
ครั้งแรกที่ยังไม่รู้เป็นแฟนกลุ่มนี้เขาเป็นไงบ้างเพื่อนลูกน่ารัก
น่ารักเพื่อนลูกสาวน่ารักมากครับเพราะว่าพากัน คือทำรายงานทำนู่นนี่นั่นก็คือเขาอยู่ในหูในตาเราหมดอะไรเงี้ยครับ
คือพากันไปทำเส้นทางที่ดีๆไม่ทำให้เราเป็นห่วงเลยแต่พี่เออันนี้ที่แปลกใจแบบและเห็นทุกครั้งก็จะแอบสังเกตลูกโตขนาดนี้พี่ก็ทำงานทุกวันแต่ทำไม
เส้นทางที่ดีใช่ ใช่ครับ อืม
ยังเป๊ะอยู่คะคุณพี่
ผู้ก่อนที่พี่จะเป๊ะเนี่ยพี่ก็ปุ้ยมาแล้วเหมือนกัน
จ๋า <laughs> มีจริงเหรอ
จริงๆโอ้โหพี่เคยมีข่าวตอนนั้นที่ว่าพี่จะไม่เล่นลิเกหนูจำได้ป่ะ
ช่วงไหนพี่เอ อ๋อจำได้ค่ะ
ที่บอกว่าจะมีข่าวว่าจะเลิกลิเกเพราะพี่ไปปรึกษาแม่บอกแม่ผมเล่นไม่ไหวแล้วนะลิเกอ่ะเพราะแต่งลิเกไปเจ้าภาพมาขอเรื่องไก่แก้วอ่ะผมแต่งแล้วผมไม่สวยไม่หล่อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เราอ่ะเลยบอกว่าแล้วพี่อ่ะห่างวงการไปเลยนะในช่วงนั้นน่ะ
ใช่มีช่วงนี้ได้หายไป
จริงๆครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคำหนึ่งเลยอย่าไปดูเลยมันแก่แล้ว
อุ้ยเจ็บจี๊ด
อีคำนี้แหละครับแล้วก็ยังก้องหูพี่อยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเพียงวันนั้นนะครับแล้วเราเดินไปนะโอ้ไม่เหมือนในทีวีเลยแก่จังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราปล่อยตัวไม่ได้แล้วถ้าเราจะกลับมาในวงการบันเทิง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นอ่ะพี่หายไปเลยนะเป็น6-7 ปีคือไม่เข้ามาเลยคืออยู่บ้านแล้วก็คือพอแล้วอ่ะอยู่ สบายๆแล้วอะ
แล้วก็ปล่อยเลยไม่เป็นไรละช่างมัน
ปล่อยแล้วครับแต่พอเรากลับมาปั๊บมาครับก็เลยบอกว่ามาเจออยู่ตัวหนึ่งก็คือแอตตาแซนทีน
ค่ะ ค่ะ
มีหลายๆคนที่เขาพูดกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วพี่ก่อนที่พี่จะมารับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้นะคุณแม่คุณพ่อต้องบอกงี้นะครับผมอะเคยไปซื้อมาทานหนูรู้ป่ะว่าตอนนั้นมันยังไม่มีเกลื่อนแบบนี้นะ
ค่ะ
พี่สั่งมาเนี่ยราคาเป็นหมื่น
บางทีต้องนำเข้าแพงมาก
นำเข้าแล้วนำเข้าถูกต้องครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับแล้วพี่ได้รับจากบอสเขาโทรไปพี่เอมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หนูหน่อยบอกว่าอะไร astaxanthin ก็คือฮาวาซาแอสตา Q10
ค่ะ
ต้องบอกว่าตัวนี้คือกินเพื่อที่ชะลอความแก่
อืม
อะไรอย่างนั้นแต่พี่ไม่ได้รับเลยสุ่มสี่สุ่มห้านะครับต้องบอกงี้นะว่า อันเนี้ยที่มาเปิดตัวเนี่ยเป็นรายการแรกเลย
ค่ะ
รายการแรกเลยนะครับผมรับพรีเซนเตอร์ก็จริงแต่ผมต้องมาทดลองเองขอเขามาทดลองก่อนปีหนึ่ง
แล้ว จริง แล้วเคยคุยเออใช่จะบอกว่าพี่เอไม่ได้กินแค่2วันแล้วรับว่าเห็นผลพี่เอใช้ระยะเวลามาก
ไม่ใช่ ปีหนึ่งครับถึงได้เป็นอย่างเงี้ยครับแล้วเรากลับมาแล้วตอนนี้เพื่อนๆพ้องน้องพี่ในวงการก็เจอกันช่างแต่งหน้าก็ทักบอกพี่เอผิว
ค่ะ อืม
เอยหน้าเอยนู่นนี่นั่นแล้วก็คุณพ่อหน้าเด็กอะไรเงี้ย
ใช
เราก็ป่ลื้มพี่เจออาหารเสริมตอนนั้นน่ะก่อนที่จะมากินตัวนี้นะลูก กินมาหลายตัวเป็นกำๆอ่ะพวกเราก็รู้นะเพราะเราต้องอยู่กับวงการเนี่ยมันคือมันต้องดูแลครับแต่บางทีเอ้าตัวนู้นเสริมตัวนี้เสริมเข้ามาลืมไอ้นี่กินยังก็ไม่รู้นู่นยังก็ไม่รู้แต่สุดท้ายครับฮาวาซาแอสตา
ค่ะ อันนี้
Q10 ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย
ค่ะ
จบเลยเพราะว่าสารสกัดของเขานะครับที่อยู่ในนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นสารสกัดจากสาหร่าย
อ๋อสาหร่าย
แอสตาแซนทีนก็คือสาหร่ายสีแดง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาจากเทือกเขาหิมาลัยของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นนะครับตรงนั้นนะทำไมต้องอ้างอิงว่าเป็นที่นั่นเพราะว่าเป็นที่หนึ่งที่ทั่วโลกเขายอมรับเพราะว่าสารสกัดของเขาเนี่ยครับแร่ธาตุของเขาอุดมสมบูรณ์เมื่อสกัดมาแล้วเนี่ยครับสารสกัดมันก็จะได้ครบถ้วนนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากทับทิมสารสกัดจากมะเขือเทศสารสกัดจากข้าวสารสกัดจากอะเซโรลาเชอรี่วิตามินซีที่ไม่เป็นกรดนะครับแล้วก็มีโคเอนไซม์
โอ้ ค่ะ อืม
Q10 นะครับแล้วก็มีวิตามิน B3 คือเยอะแยะมากมายอยู่ในนี้
โอ้แต่ละตัวนี่คือเน้นเรื่องของผิว
โอ้โหแบบตัวเต็งๆทั้งนั้นเลยครับแล้วที่สำคัญที่อยากจะบอกนะครับคุณแม่คุณพ่อตัวนี้นะได้เครื่องหมายแอสตาไซ
ค่ะ
ตัวนี้นะครับสารสกัดตัวนี้ที่ไม่มีตัวไหนได้เลยแต่ทำไมเราได้มา
อื ม ตัวนี้ได้มา
เพราะแพงสุดๆคุณรู้ไหมว่าตัวนี้นะฮะสารสกัดของเขาเนี่ยกิโลนึงเนี่ยเป็นล้านนะ
ว้าว
แต่เราเอามาใส่ในนี้แล้วก็ได้เครื่องหมายนี้มา
แพง
ก็เลยบอกว่าการันตีได้แล้วก็การันตีด้วยตัวผมเองกันแล้วกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวพูดมากแล้วก็เจ็บคอ
อุ๊ย เอาความประทับใจ <laughs> เอาพูดให้เจ็บคอไปเลยพี่เอเพราะว่าเห็นด้วยตาเปล่าจริงๆถึงความเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่พี่เอรู้สึกทานไปแล้วชอบ
จริงๆ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของริ้วรอยแล้วคนที่ทักพี่เห็นปะล่ะพี่เอดูเด็กจังดูเด็กขึ้นจังเลยในตอนนี้
อืม ค่ะ
เพราะว่าจริงๆนะครับต้องดูแลร่างกายนะทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกาย
ค่ะ
ด้วยแล้วก็ถ้ามีทานน้ำเยอะๆพักผ่อนถ้าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมตัวนี้ก็ได้แต่ที่ผมมาบอกว่าทำไมเราต้องมาแนะนำเพราะรู้ว่าชีวิตมนุษย์ทำงานตอนนี้หลายๆคนกำลังมองหา
ทานน้ำเยอะๆ ค่ะ
แล้วก็แอสตาแซนทีนในท้องตลาดทั่วไปมีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าที่เราใส่เข้าไปเนี่ยในปริมาณที่มันเข้มข้นด้วยก็คือ6มิลลิกรัม
ค่ะ
ตามที่อย.เขากำหนดไว้เลยนะครับทานให้ได้ผลทานอย่างไรทานแบบที่ผมทานเพียงวันละ1 แคปซูลแต่ตัวพี่เองอ่ะเรารู้ว่าเราทำงานหนักร่างกายเราหนักร่างกายของคนเราเนี่ยสามารถรับได้ประมาณ12มิลลิกรัม
อ๋อ ทานยังไงคะพี่เอ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะทานเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่ง
อ๋ออัดไปเลย2 เม็ด
อัดไปเลย
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็จะได้ผลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
การันตีด้วยตัวผมเองนะครับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าจริงๆผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเยอะแยะมากมายในตอนนี้
ถูกต้อง
แต่ผมบอกว่าอยากจะฝากตัวนี้นะครับฮาวาซาแอสตาคิวเทนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ตัวผมเองเนี่ยผมทานมาเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ของพี่อะลูกพี่ทานมาเกือบปีแล้ว
ค่ะ
ในตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่นะครับเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่หาแอสตาแซนทีนอยู่นะครับตัวนี้ฮาวาซาแอสตาคิวเทนครับแล้ววันนี้นะครับมา
อยากได้ละขอโปรนะคะคนกันเองนะคะ
คุยแซ่บ โปรดีๆ ครับ
ขอดีๆนะคะ
ยินดีเลยครับ ครับโปรเปิดตัวในวันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ฮาวาซาแอสตาคิวเทนตัวนี้นะครับวันนี้เราจัดให้พิเศษจริงๆนะครับซื้อไป1แถมอีก1นะครับจากราคาปกติเนี่ย 1,980 บาทนะครับแต่วันนี้เหลือเพียง990 บาท 1,000 มีทอนครับ990 บาทโทรมาที่เบอร์นะครับ 0817107676 ครับและ Line @hawasa56 นะครับสแกน QR Code ได้ด้านหน้าจอทีวีนี่เลยนะครับโปรวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับซื้อ1แถม1นะครับจากปกติ 1,980 บาทไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง990 บาทเท่านั้นเองครับ
ให้กี่สายนะพี่เอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ของมีจำนวนจำกัดจริงๆผมให้200สายนะครับ
แค่200 สาย
200สาย ได้แค่200สายเพราะเป็นโปรเปิดตัวจริงๆอะบอสเขาบอกว่าขอ100สายได้ไหมพี่เอแต่ขอมาให้แล้วเพราะว่า
อืม
มาแรงมากในตอนนี้แล้วก็หลายๆคนนะครับกำลังอยากจะบอกว่าหลายๆคนบอกว่ามีตัวแทนจำหน่ายไหม
ใช่ มีไหม
ตอนนี้เราเปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะครับคุณแม่คุณพ่อถ้าเกิดว่าใครที่เป็นตัวแทนนะครับแล้วก็มีค่าคอมให้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเอางี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณแอดไลน์มาแล้วก็คุยกันหลังบ้านได้เลย
อ๋อ ค่ะ เห็นบอกมีโบนัสแบบโอ้โห
นะครับ โอ้ แล้วจะบอกว่าคุณไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนไปคุยได้เลยครับใครที่กำลังหาอาชีพเสริมอยู่ในตอนนี้นะครับฮาวาซาแอสตาคิวเทนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าตัวนี้นะครับทานเพียงวันละ1แคปซูล1เม็ดเท่านั้นเองนวัตกรรมอีกหนึ่งตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือนวัตกรรมที่ใส่ไปในนี้ก็คือ
เป็น step ค่ะ จ้ะ
PCAP ตัวนี้จะช่วยให้เราเนี่ยนะสามารถทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะดูดซึมเข้าไปใช้ได้รวดเร็วถึง10เท่าด้วยกันเพราะฉะนั้นกินปุ๊บใช้ปั๊บเลยในร่างกาย
อ๋อ ค่ะ
นะครับคุณแม่คุณพ่อจ๋า
ไม่ถึง200 สายแล้วค่ะพี่เอขอย้ำโปรอีกทีนึงค่ะ
โปรวันนี้นะครับคุณครับซื้อ1แถม1นะครับจากราคาปกตินะครับ 1,980 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง990 บาทเท่านั้น990 บาทฟังไม่ผิดจริงๆครับโทรมาที่ 1 710 7676 081 710 7676 ครับ หรือ add ไลน์นะครับ มี at นำหน้าด้วยนะครับฮาวาซา56 ครับ หรือสแกน QR Code ด้านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ คุณแม่คุณพ่อจ๋า
คุ้มมาก ๆ นะคะคุณผู้ชมเป็นโปรทดลองโปรเปิดใจนะ
อืม
ซื้อ 1 แถมอีก 1 จ่ายเพียง
อืม
990 บาทเท่านั้นอย่างคุ้มเลยนะคะ
ครับ
เพราะปกติซื้อข้างนอกนะ
อืม
1,980 บาท
ค่ะ
นะคะ รีบโทรด่วนนะจ๊ะ 081-710-7676 นะคะ
7676
อีกทีหนึ่ง 081-710-7676 หรือว่า Line @ฮาวาซา56 หรือง่ายสุดถ่ายรูปหน้าจอเอาไว้สแกน
อืม
QR Code ก็ง่ายเช่นเดียวกันวันนี้พี่เอให้ราคาพิเศษแล้ว
ครับ
คุ้มมาก 200 สายเท่านั้นอย่ารอช้านะจ๊ะ
ครับ
ขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้เป๊ะอย่างนี้ไปอีก100 ปี
แล้วค่อยดู พี่จะอยู่แบบนี้
<laughs> อันนี้เชื่อจริงๆคุณผู้ชมดูแลตัวเองกันเยอะๆเลยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับคุยแซ่บโชว์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะอยู่ ครับ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วอย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วแหล่ให้แม่หน่อย
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมสับตะไคร้และกดกระดิ่งด้วยนะครับเงยเง
Subscribe ไม่ใช่สับตะไคร้อีกทีที่Subscribe
ย อ๋อ
ไม่ใช่สับตะ
ดูคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมสับตะไคร้
แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยอ่ะสับก็สับ
และกดกระดิ่งด้วยนะครับ subscribe เนาะ
Subscribe Subscribe
นั่นแหละครับผมฝากด้วย
โอเคตามนั้นเลยค่ะ